วันหยุดที่แสนอากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสเหมาะกับการไปเที่ยวข้างนอกสุดๆ แต่ไม่มีใครไปด้วย ใช้บริการให้เช่าสิครับ ให้เขาเลือกหาคนที่จะทำให้วันที่แสนเงียบเหงานี้ เป็นวันที่พิเศษขึ้นมา เจอวันที่แย่ๆ มีแต่เรื่องเลวร้ายปะทะเข้ามาทุกวัน แต่ว่าไร้ซึ่งคนรับฟังเยียวยาหัวใจ บริการคนให้เช่าช่วยได้ หรือแม้แต่งานศพของคนที่คุณรักสุดหัวใจ อยากให้การจากไปครั้งนี้ครั้งสุดท้ายได้ตราตรึงน่าจดจำมากที่สุด บริษัทให้เช่าก็พร้อมจะส่งคนคนนั้นมาบันดาลให้สิ่งที่คุณต้องการเกิดขึ้นได้ นี่คือคอนเซปต์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Rental Family ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากสตูดิโอ Searchlight ที่จะพาคุณเดินทางไปกับอาชีพสุดแปลกในประเทศญี่ปุ่น คนให้เช่า ฟังดูแปลกๆ แต่ว่ามีอยู่จริงครับ ไม่ว่าคุณจะต้องการคนรับฟังเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัว พวกเขาสามารถเป็นคนคนนั้นให้คุณได้ทันที น่าสนใจครับ แค่ดูตัวอย่างก็รู้แล้วว่ากลิ่นดราม่าฉบับญี่ปุ่นเนี่ยมาเต็มแน่นอน เตือนให้เตรียมทิชชู่เอาไว้หน่อยแล้วกัน มีเสียน้ำตาอย่างแน่นอนครับ แต่ที่น่าสนใจไม่ใช่แค่นี้ครับ ถึงหน้าหนังพล็อต grading สีมันจะญี่ปุ่นแบบสุดๆ แต่ Rental Family นั้นเป็นหนังที่มีการประสานกันระหว่างทีมงานญี่ปุ่น แล้วก็ฝั่งตะวันตกร่วมกันเพื่อให้เกิดหนังเรื่องนี้ขึ้นมา นักแสดงนำหลักอย่าง Brendan Fraser พระเอกจากมัมมี่ที่เพิ่งจะหวนกลับมาในวงการก็มารับบทแกนหลักของหนังด้วย งานนี้จะไม่ดูได้ยังไงครับ ช่วงนี้เนี่ยเบรนแดนรับบทหนังดราม่าที่ผมอยากดูเป็นพิเศษ แกเป็นคนที่มีแววตาเศร้าได้เป็นธรรมชาติเหลือเกินครับ เอาล่ะ มาเริ่มนับหนึ่งนะครับ นี่คือภาพยนตร์เรื่องแรกของเราในปีนี้ ขอเชิญพบกับ Rental Family Review by mheeMovie ครับ ภาพยนตร์จะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันของกรุงโตเกียวเมื่อฟิลิป นักแสดงชาวอเมริกันที่ย้ายรกรากจากบ้านเกิดมาอยู่ที่นี่อย่างรุ่งโรจน์แต่ตอนนี้กลับตกอับสุดขีด ยากที่จะหาบทดีมาแสดงจนกระทั่งเขาได้งานพิเศษงานใหม่ที่เอเจนซี่ญี่ปุ่นชื่อว่า Rental Family งานแสดงของเขาคือการต้องสวมบทบาทต่างๆ ตามคำขอของลูกค้า จะเป็นเพื่อนสามีหรือว่าคนในครอบครัว ไม่ว่าจะต้องการแบบไหน Rental Family พร้อมบริการให้ทั้งหมด ทว่าฟิลิปนั้นกลับแตกต่างจากเพื่อนร่วมอาชีพคนอื่นๆ เขาไม่คุ้นชินกับการแบ่งเส้นความรู้สึกระหว่างความจริงและการบริการได้ เรื่องราวกำลังซับซ้อนมากขึ้นทุกที ปลายทางของฟิลิปและครอบครัวให้เช่านั้นจะเป็นอย่างไร อาชีพนี้จะมอบประสบการณ์อบอุ่นและซาบซึ้งใจมากแค่ไหน ติดตามได้ใน Rental Family ครอบครัวให้เช่าครับ Emotional Damage คงจะเป็นนิยามของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ นี่คือหนังที่เต็มไปด้วยอารมณ์ เล่นกับอารมณ์ จุดมุ่งหมายที่จะกระทบเข้ากับจิตใจของคนดูเนี่ยแน่วแน่มากครับ แต่ว่ามันไม่ได้มาแบบไร้ชั้นเชิงครับ Rental Family เนี่ยมาในแบบที่แยบคายเต็มไปด้วยความละเมียดละไมตามสไตล์ญี่ปุ่น แถมเพิ่มความ modern ลูกเล่นด้านมุมมองเข้าไปด้วยทำให้มันกลายเป็นหนังดราม่าชั้นเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัย แล้วก็ใช่ครับผมเนี่ยชอบมันมากๆนี่อาจจะเป็นหนังเรื่องแรกของปีในชีวิตเดือนมกราที่ชอบที่สุดเท่าที่เคยดูมาครับคือปกติเดือนมกราเนี่ยมันคือเดือนอาถรรพ์เลยนะครับแต่สำหรับปีนี้เนี่ยไม่ใช่ครับเอาแบบความรู้สึกเพียวๆกันก่อนแล้วกันนะครับ Rental Family เนี่ยมันเป็นหนังที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์จริงๆพล็อตมันอาจจะไม่ได้ดราม่าเข้มข้นสุดใจร้ายถ้าเทียบกับดราม่าญี่ปุ่นระดับปกติแล้วนะครับในด้านพล็อตถือว่าไม่ได้โหดร้ายเท่าไหร่ แต่ผมเนี่ยมีน้ำตาให้กับหนังเรื่องนี้หลายช่วงเหมือนกันทั้งที่ฉากเนี่ยมันก็ไม่ได้เศร้าเลยนะครับไม่ได้บิ้วไม่ได้มีดนตรีเศร้าๆฉากเหตุการณ์ดราม่าเหนือจินตนาการอะไรมากมายให้เสียน้ำตาเลยด้วยซ้ำแต่อารมณ์เนี่ยมันอัดแน่นเหลือเกินครับมันจุกอกทุกอย่างมันมวลอยู่ข้างในผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกแบบนี้ตอนดูยังไม่คิดอะไรมากปล่อยตัวเองให้ลอยไปตามหนังก่อนค่อยมาแกะที่หลังจนตกตะกอนได้ว่าความยอดเยี่ยมของ Rental Family มันคือวิธีแล้วก็เทคนิคในการเล่าเรื่องครับนี่คือหนังที่ไม่ได้เล่นท่ายากแต่หยิบทุกองค์ประกอบไปไว้ในจุดที่เหมาะสมยอดเยี่ยมที่สุดครับแล้วก็ปล่อยให้เรื่องเนี่ยมันดำเนินไปแค่นั้นเองเริ่มจากช่วงแรกครับด้วยความที่เป็นหนังญี่ปุ่นหากใครสายนี้ก็จะคุ้นชินกับการนำเสนอช่วง intro ที่มักจะเริ่มด้วยการละลายพฤติกรรมคนดูเพราะความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยมัน unique ครับแนวคิดวัฒนธรรมสังคมมันอาจจะมีบางอย่างที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะคนญี่ปุ่นมากๆแน่นอนครับทุกชาติมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วแหละไม่มีใครเหมือนใครแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันสุดโต่งกว่ามากๆนะครับดังนั้นช่วงแรกสำคัญสุดๆหนังญี่ปุ่นที่ใส่ใจตรงนี้จะพยายามดึงคนดูที่ต่อให้ไม่ใช่คนญี่ปุ่นก็ตามเข้ามาสู่โลกของความเป็นญี่ปุ่นให้ได้ครับคิดแบบไหนบริบทยังไงตรงนี้สำคัญมากๆนะครับและโจทย์ของหนังเรื่องนี้ก็คือคนให้เช่านี่แหละครับความพิศวงอีกอย่างหนึ่งของอาชีพในญี่ปุ่นอาชีพนี้คือจริงๆเนี่ยในไทยก็มีแหละแต่ว่าเทียบความจริงจังอ่ะมันต่างกันเยอะเลยนะ เขาจริงจังกับอาชีพนี้มากๆครับหนังเนี่ยทำให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพมีหมดครับพ่อก็ต้องเป็นพ่อจริงๆรับบทแฟนที่พาไปพบพ่อแม่ให้สบายใจคนแก้เหงาเล่นเกมด้วยทุกอย่างเป็นมืออาชีพหมดครับไม่ใช่ใครจะเป็นก็ได้ทุกคนต้องสวมบทบาทได้อย่างแนบเนียนถึงขั้นนักแสดงแบบที่ตัวเอกของเราเป็นนั่นแหละนอกจากตัวคนให้เช่าแล้วก็มีระบบหลังบ้านมีหลักการมีกฎชัดเจนอะไรทำได้ทำไม่ได้เส้นแบ่งระหว่างอารมณ์แล้วก็หน้าที่อยู่ตรงไหนจำคำคำนี้เอาไว้นะครับมันสำคัญมากเดี๋ยวจะพูดถึงทีหลังแล้วก็รวมไปถึงเหตุผลที่ว่าทำไมที่นี่ญี่ปุ่นถึงมีคนต้องการใครสักคนมาให้เช่าเป็นครั้งคราวด้วยแล้วก็เหตุผลแง่มุมที่ทำให้อาชีพคนเช่าเนี่ยสะท้อนลักษณะของสังคมอันเฉพาะตัวของญี่ปุ่นได้ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกอย่างใน Rental Family เนี่ยตอบคำถามเหล่านี้จนสิ้นสงสัยตั้งแต่เริ่มครับพาเราเข้าถึงแล้วก็เข้าใจคนให้เช่าในแบบฉบับญี่ปุ่นจริงๆรู้สึกสมเหตุสมผลไม่ขัดแย้งผมไม่แน่ใจว่าประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าคนให้เช่าจริงๆไหม ที่ผมบอกตอนต้นเนี่ยผมน่าจะเรียกว่าเพื่อนเที่ยวน่าจะเหมาะสมกว่าครับคนให้เช่าที่เป็นเหมือนในญี่ปุ่นเหมือนในหนังที่เราเห็นเนี่ยน่าจะยังไม่มีอันนี้เท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับในช่วงต้นเนี่ยจะเป็นการปูเรื่องพร้อมกับละลายพฤติกรรมของ Rental Family ก็อย่างที่บอกครับทำได้อย่าง perfect แต่นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนแรกเท่านั้นเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางหนังก็ลงมือค่อยๆพังความสมบูรณ์แล้วก็สมเหตุสมผลของ setting ความเป็นญี่ปุ่นนี้ลงมาทีละเล็กทีละน้อยครับผ่านสายตาของตัวละครเอกที่ชื่อว่าฟิลิปนี่แหละตัวเขาเนี่ยเป็น Gaijin อย่างเต็มตัวหรือก็คือฝรั่งที่แม้จะอยู่ญี่ปุ่นมานานหลายปีก็ยังเป็นฝรั่งอยู่ดีครับพูดญี่ปุ่นได้แต่ก็ยังไม่ได้กลมกลืนไปกับสังคมและเมื่อเขาเนี่ยก้าวเข้าสู่โลกของคนให้เช่าโดยบังเอิญก็ยังอดไม่ได้ที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับอาชีพนี้ครับนี่แหละคือความสนุกของหนังยังจำคำว่าเส้นแบ่งระหว่างอารมณ์และหน้าที่ได้ไหมครับนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญมากสำหรับอาชีพคนให้เช่าพวกเขาต้องทำให้ดีที่สุดสมจริงที่สุดแต่ก็ต้องรู้ตัวว่าทุกอย่างมันคืองานสรุปง่ายๆด้วยวลีไทยคำนี้ครับอย่าเอาใจลงไปเล่นซึ่งฟิลิปไม่มีตรงนี้เลยเขารู้สึกอย่างไรก็ทำอย่างนั้นครับไม่เก็บเอาไว้ในใจตามธรรมเนียมเราก็เลยได้ดูความสัมพันธ์ที่ไม่ควรจะจริงจังกลับถลำลึกลงไปเรื่อยๆจะมี2บทบาทสำคัญครับท่ามกลางความหลากหลายที่ฟิลิปได้สวมซึ่งก็เป็นเส้นเรื่องหลักของหนังเรื่องนี้แต่ละเส้นก็มีประเด็นที่ทำให้ใจสั่นได้มากๆแต่นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของ Rental Family สร้างกรอบอันเข้มแข็งขึ้นมาก่อนจะหย่อนตัวละครที่ขัดขืนตั้งคำถามแล้วก็ขบฏไปกับกฎเหล่านี้ความเป็นธรรมชาติของตัวละครฟิลิปเนี่ยคือจุดที่ดึงดูดให้คนดูมีอารมณ์ร่วมกับหนังเรื่องนี้มากๆครับเราเนี่ยอินไปกับเขาตลอดลุ้นทุกการตัดสินใจว่าเขาจะทำยังไงจะไปทางไหนแล้วมันจะสิ้นสุดยังไงแค่นี้ก็สนุกแล้วครับระหว่างทางหนังออกแบบสถานการณ์ให้มีจุดพลิกล็อกจุดตัดตลอดรักษาระดับอารมณ์คนดูได้ดีมากครับกำลังรู้สึกฟินๆทุกอย่างมาเรื่อยๆราบรื่นก็ฮุกเราด้วยซีนเด็ดๆที่ทำให้เราต้องรู้สึกสะอึกสนุกตลอดเวลาในการดูครับงานภาพก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแบบจ๋าๆนั่นแหละงานละเมียดละไมสวยแบบเย็นๆดูแล้วก็เพลินตลอดทั้งเรื่องแถมยังใช้งานภาพบางอย่างในการเล่าเรื่องไปในตัวเองด้วยฉากกระจกห้องนอนของฟิลิปเป็นอะไรที่ผมชอบมากใช้งานภาพในการบ่งบอกสภาพจิตใจของตัวละครครับโดยที่ไม่ต้องใช้ dialogue สักคำ show don't tell แล้วก็ทำน้อยได้มากจริงๆพูดถึงนักแสดงกันหน่อยครับทุกคนแสดงอย่างยอดเยี่ยมรวมไปถึงเจ้าหนูน้อยที่ได้รับบทมีอาด้วยน้องเขาเนี่ยเข้าชิงเป็น Best Young Actor ด้วยนะครับผมเนี่ยพูดตรงๆว่าน้องเขาทำให้หนังเรื่องนี้สนุกเพิ่มขึ้นอีกหลายเปอร์เซ็นต์เลยแหละต้องไปดูด้วยตัวเองครับแล้วก็นอกจากนี้ Brendan Fraser ก็แสดงได้ดีสุดๆครับตอนนี้เนี่ยผมชอบแกในหนังดราม่าซะแล้วแหละในตาพี่เขาเนี่ยเศร้าสุดๆลองไปดูเองครับมันแม่อะไรจะแสดงดีขนาดนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนของเฮียแกนี่คือหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดที่แกแสดงอย่างแน่นอนยังไงก็ต้องไปดูนะครับ สรุปแบบนี้ครับ หลังจากดูจบผมรู้สึกว่า Rental Family ครอบครัวให้เช่า มันมาเติมพลังอะไรบางอย่างให้กับตัวเองจริงๆ แม้จะบอกไม่ถูกว่าหนังต้องการจะสื่อ message อะไรกันแน่ให้มันชัดเจน แต่การที่เราได้ดูใครสักคนที่พยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นในจุดยืนของตัวเองอย่างสุดหัวใจนั้น มันก็เป็นอะไรที่ fulfill จิตใจสุดๆครับ และนี่ก็คือหนึ่งในหนังที่มีการนำเสนอที่ยอดเยี่ยมที่สุด ไม่ต้องเล่นท่ายาก แค่วางทุกอย่างให้ฉลาด เติมความใส่ใจเข้าไป ผลลัพธ์ก็คือสุดยอดหนังดราม่าแล้วก็มีความ comedy ผสมอยู่หนึ่งฉากที่ทำออกมาได้ดีสุดๆ รอบสื่อเนี่ยฮากันทั้งโรงฮาแบบฮาจริงๆ ลองไปดูครับว่ามันคือฉากอะไร แกนเรื่องอย่างคนให้เช่าเองก็สนุกครับ ลองเข้าไปสำรวจสักครั้ง 8.5 เต็ม 10 จากmheemovieให้กับหนังเรื่องนี้เป็นหนังต้นปีที่เชียร์สุดหัวใจ หนังดูไม่ยากครบรสจะซึ้งตึงตลก และก็อิ่มเอมใจ เหมาะกับการเริ่มต้นปีใหม่มากๆครับหนังเรื่องนี้ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับหนังเรื่องนี้ครับ แต่เช่นเคยครับ10ปากว่าหรือจะเท่าตาเห็น ความสัมพันธ์ชั่วคราวนี้จะมอบความรู้สึกตราตรึง ติดตัวคุณไปตลอดได้หรือเปล่า ไม่มีใครตอบได้นอกจากตาคุณ และตัวของคุณเองครับ Rental Family ครอบครัวให้เช่า วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ แล้วก็สำหรับใครที่ใกล้โรงเอสพนาดเขามีฉายในระบบ Dolby Vision ด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอีท่าไหนมันถึงได้ฉายในนั้น ถ้าเลือกได้แล้วงบถึงก็ไปดูโรงนั้นครับ ไม่เสียดายตังค์แน่นอนครับผม